สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เป็นเอ่อเหมือนบทสรุปโครงการใหญ่เลย จากหลักสูตรไบโอเทคที่จำลองสถานการณ์จริงมากๆครับ ว่าด้วยการนำยาชีววัตถุตัวใหม่เนี่ยออกจากห้องแลบไปสู่ผู้ป่วยจริง
ใช่ค่ะ เนื้อหาชุดนี้คือให้ผู้เรียนลองสวมบทบาทเป็นเอ่อทีมเทคนิคของสตาร์ทอัพไบโอเทคเลยค่ะ ที่กำลังพัฒนายาตัวใหม่ เป็นโปรตีนบำบัดมะเร็งชื่อ TheraPro A ค่ะ ซึ่งผลิตจากยีสต์ที่ดัดแปลงพันธุกรรม
ๆ ครับผม แล้วภารกิจหลักๆ ก็คือการสร้างแผนที่นำทางสู่การอนุมัติ หรือ regulatory roadmap
ใช่ค่ะ roadmap นี้สำคัญมาก
เหมือนเป็นพิมพ์เขียวให้ทุกฝ่ายรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ เพื่อให้ยาตัวนี้ได้รับการรับรองวางขายในตลาดได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งแผนที่นี้ก็จะครอบคลุม ห้า ส่วนหลักๆ ตั้งแต่เอ่อการระบุคุณลักษณะผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการประเมินความเสี่ยงเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดทีละส่วนกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากส่วนแรกเลย
ได้ค่ะ ส่วนแรกสุดเลยก็คือ การตอบคำถามพื้นฐานแต่สำคัญมากว่า TheraPro A เนี่ยคืออะไรกันแน่ หรือที่เรียกว่า Product Characterization ค่ะ ต้องพิสูจน์ Identity หรือเอกลักษณ์ให้ได้
พิสูจน์เอกลักษณ์ หมายถึงว่าต้องใช้เทคนิคอะไรมายืนยันครับ
ก็อย่างเช่น mass spectroscopy ค่ะ ที่เหมือนเครื่องชั่งโมเลกุลความแม่นยำสูงมาก ๆ เพื่อยืนยันว่าเป็นโปรตีนตัวที่เราต้องการจริง
อ๋อ ครับครับ แค่รู้ว่าเป็นอะไรคงไม่พอ ต้องรู้ด้วยว่ามันออกฤทธิ์ได้ดีแค่ไหน หรือที่เรียกว่าความแรง potency ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ potency นี่คือหัวใจสำคัญเลย อาจจะต้องทดสอบกับเซลล์มะเร็งโดยตรงเลยนะคะ ว่ามันทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ไหม แล้วก็ต้องกำหนดความบริสุทธิ์หรือ purity ด้วยว่าต้องสูงมากๆ เช่นมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์โห สูงมาก
ใช่ค่ะ และต้องมีวิธีวัดที่แม่นยำเพื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่ไม่ต้องการออกไปให้หมด อย่างเช่นพวกโปรตีนจากเซลล์ยีสต์เอง ที่เรียกว่า host cells proteins หรือ เอช ซี พี นะคะ
อ๋อ เอช ซี พี ที่เป็นเหมือนเศษเหลือจากการผลิต
ประมาณนั้นค่ะ ถ้ากำจัดไม่หมดอาจจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันในตัวผู้ป่วยได้ อันนี้ต้องระวังมาก
เข้าใจแล้วครับ พอเรารู้ชัดเจนแล้วว่า TheraPro A คืออะไร คุณสมบัติเป็นยังไง ขั้นต่อไปก็คือเรื่องการผลิตแล้วสิครับ ว่าจะผลิตยังไงให้ได้คุณภาพสม่ำเสมอ
ๆ ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ก็ต้องมีแผนผังกระบวนการผลิต หรือ process flow diagram ที่เรียกย่อๆว่า พี เอฟ ดี ค่ะ
พี เอฟ ดี นี่คือต้องวาดออกมาเป็นแผนผังเลย
ใช่ค่ะ ต้องวาดให้เห็นภาพรวมชัดเจน ตั้งแต่ต้นทางเลย คือการเพาะเลี้ยงเซลล์ยีสต์ในถังปฏิกรณ์ชีวภาพ อันนี้เรียกว่า upstream ไปจนถึงขั้นตอนการทำให้บริสุทธิ์ หรือ downstream ซึ่งต้องใช้เทคนิคหลายอย่างเลยค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ ในส่วน downstream
ก็อย่างเช่น โครมาโตกราฟีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ขั้นตอน ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักในการคัดแยกโปรตีนเป้าหมายออกจากสิ่งเจือปนอื่น ๆ จนได้ตัวยาสำคัญที่บริสุทธิ์มาก ๆ ค่ะ
มีแผนผัง พี เอฟ ดี แล้ว แต่เรื่องสำคัญในการผลิตยาก็คือการควบคุมคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice นี่ขาดไม่ได้เลย ในแผนผัง พี เอฟ ดี ที่เราวาดเนี่ยต้องใส่รายละเอียดการควบคุมคุณภาพตาม จี เอ็ม พี ลงไปด้วย ต้องระบุจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่า พารามิเตอร์วิกฤตของกระบวนการ หรือ ซี พี พี ค่ะ
ซี พี พี ย่อมาจาก Critical Process Parameters
ใช่ค่ะ เช่น อุณหภูมิ ค่า พี เอช หรืออัตราการไหลในบางขั้นตอน พวกนี้ต้องคุมให้เป๊ะมาก ๆ เพราะถ้าพลาดไปนิดเดียวคุณภาพยาอาจเปลี่ยนไปเลย
ครับ แล้วต้องมีการตรวจสอบระหว่างทางด้วยไหมครับ แบบว่าเช็คเป็นระยะระยะ
มีค่ะ มีค่ะ อันนั้นเรียกว่าการควบคุมในระหว่างกระบวนการ หรือ in process controls ไอ พี ซี ค่ะ เช่น อาจจะวัดความเข้มข้นโปรตีนหลังแต่ละขั้นตอนการทำให้บริสุทธิ์ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน
แล้วเรื่องการป้องกันการปนเปื้อนล่ะครับ อันนี้ก็อยู่ใน จี เอ็ม พี ด้วย
ใช่ค่ะ สำคัญมาก ต้องมีกลยุทธ์ที่รัดกุม เช่น การใช้ระบบปิด หรือกระบวนการทำความสะอาดฆ่าเชื้อที่เข้มงวดมาก ๆ การควบคุมพวกนี้คือการฝังคุณภาพลงไปในทุกขั้นตอนจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตาม checklist เฉย ๆ
ข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาทั้งเรื่องตัวยากระบวนการผลิตการควบคุมต่างๆ นี่คือต้องรวบรวมเป็นเอกสารเพื่อยื่นขออนุมัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนนี้ก็คือการร่างโครงสร้างเอกสาร ซี เอ็ม ซี ซึ่งย่อมาจาก Chemistry Manufacturing and Controls
ซี เอ็ม ซี
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนเราทำสารบัญอย่างละเอียดเลย ว่าเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง เพื่อยื่นให้หน่วยงานกำกับดูแล เช่น อย.บ้านเรา หรือ เอฟ ดี เอ ของอเมริกา ซึ่งโครงสร้างเอกสารนี้ก็มีมาตรฐานสากลที่เรียกว่า ซี ที ดี Module สาม ค่ะ มันจะครอบคลุมทุกอย่าง ตั้งแต่ข้อมูลตัวยา การผลิต การควบคุม ไปจนถึงการทดสอบความคงตัวเลย
เข้าใจครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจและท้าทายมากคือ การประเมินความเสี่ยง หรือ risk assessment โดยเฉพาะกับผลิตภัณฑ์จากชีววิทยาสังเคราะห์ หรือ Synbio อย่าง TheraPro A ที่มาจากสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ย มันน่าจะมีประเด็นเฉพาะตัวนะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญและน่าสนใจมาก เพราะมันมีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนยาเคมีทั่วไป เช่นเอ่อความไม่เสถียรของสารพันธุกรรมในตัวยีสต์เอง ที่เรียกว่า genetic instability
Genetic instability หมายถึงว่ายีสต์มันอาจจะกลายพันธุ์ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ลองนึกภาพว่าเราพัฒนามาตั้งนาน ลงทุนไปเยอะ แต่พอจะผลิตจริง ยีสต์เกิดเปลี่ยนไป ผลิตโปรตีนผิดเพี้ยน หรือผลิตได้น้อยลง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
โห น่ากังวลนะครับเนี่ย แล้วมีเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างที่พูดไปตอนต้นเรื่อง เอช ซี พี ถ้ากำจัดโปรตีนตกค้างจากยีสต์ออกไปไม่หมดจริง ๆ ก็เสี่ยงเรื่องการกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือ เอช ซี พี immunogenicity ผู้ป่วยอาจจะแพ้ได้ หรืออาจจะมีผลพลอยได้ที่ไม่รู้จัก uncharacterized byproducts เกิดขึ้นจากกระบวนการเมตาบอลิซึมใหม่ๆ ในเซลล์ยีสต์ที่เราสร้างขึ้น ซึ่งเราอาจไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่า
ฟังดูมีแต่ความเสี่ยงนะครับ แล้วเราจะรับมือกับความเสี่ยงพวกนี้ยังไงครับ
หัวใจสำคัญคือต้องมองเห็นความเสี่ยงพวกนี้ล่วงหน้าค่ะ แล้วก็วางแผนการบรรเทาความเสี่ยง หรือ mitigation ไว้ด้วย เช่น อาจจะต้องมีการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ยีสต์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อจับการกลายพันธุ์ให้ได้เร็วที่สุด
ครับ
หรือการพัฒนาวิธีทดสอบสิ่งปนเปื้อน อย่าง เอช ซี พี หรือ byproducts ที่ต้องไวและจำเพาะมาก ๆ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์สุดท้ายปลอดภัยจริง ๆ
ฟังดูแล้ว การพัฒนายาชีววัตถุตัวหนึ่งนี้ โอ้โห เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องวางแผนแบบรอบคอบสุดๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์ในห้องแลบอย่างเดียวเลย แต่การผสมผสานกันทั้งวิศวกรรม กระบวนการชีวภาพ การควบคุมคุณภาพขั้นสูง แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องกฎระเบียบต่างๆ อย่างลึกซึ้งด้วย
เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญหลายด้านมากๆจริง ๆ ครับ กว่ายาตัวหนึ่งจะไปถึงมือผู้ป่วยได้
ใช่ค่ะ ลองคิดตามดูเล่น ๆ นะคะว่า ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพกับชีววิทยาสังเคราะห์ที่มันก้าวหน้าไปเรื่อย ๆ แบบทุกวันนี้ ในอนาคตเนี่ย การประเมินความเสี่ยงแล้วก็ควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่อาจจะซับซ้อนกว่า TerraPro A เข้าไปอีก มันจะมีความท้าทายใหม่ ๆ อะไรเกิดขึ้นได้อีกบ้าง น่าคิดนะคะ